ชื่อปฏิญญาศรีสุขนะคะ เปิดร้านกาแฟเป็น Bangkhla cafe เราชอบบรรยากาศที่มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็จริงๆคือใกล้ตลาดน้ำบางคล้าค่ะ ครอบครัวของแฟนนะคะเป็นคนที่นี่เลย คนบางคล้าฉะเชิงเทราเราชอบทานกาแฟเราก็เลยเลือกจะเปิดกาแฟที่ใกล้บ้าน ก็รู้สึกว่าจริงๆปัญหาเราอยากทำให้ร้านกาแฟของที่เนี่ยเป็นสไตล์เป็นบ้านที่แบบมากินกาแฟกับเพื่อน กินกาแฟกับครอบครัวเล็กๆค่ะสไตล์แบบนั้นนะคะก็จะมีเครื่องดื่มอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานแล้วส่วนอาหารคาวหลักๆของเราก็จะมีเป็นพวกกุ้งสโลงอันเนี้ยลูกค้าชอบนะคะแล้วก็เป็นอกไก่นุ่มส้มตำตัวนี้ก็อร่อยมากก็อีกอันนึงที่ขึ้นชื่อก็จะมีเป็นแตงโมหน้าปลาแห้งอันนี้ใครมาก็อย่าพลาดเลยค่ะอร่อยมากจริงๆเครื่องดื่มจริงๆเรามี signature ที่เอาของท้องถิ่นนะคะมาทำเลยก็คืออย่างเช่น pandan coconut latte คือเป็น กาแฟกับน้ำมะพร้าวแล้วก็มีกลิ่นซอสใบเตยที่หอมแล้วก็หวานด้วยนะคะแล้วที่นี่ก็จะดังด้วยน้ำตาลสดเราก็จะเป็นน้ำตาลอเมริกาโน่น้ำตาลสดคือน้ำตาลสดแท้ 100% เลยค่ะเราไม่ได้ใส่อะไรเลยสดจากชาวสวนแถวนี้เลยค่ะแล้วก็ top up ด้วยกาแฟ ใช้ทุกอย่างเลยจริงๆเรื่องเมล็ดกาแฟเราก็เลือกเมล็ดกาแฟที่เป็นอเมริกา 100% รสชาติค่อนข้างดีค่ะแล้วก็เราก็จะมีเป็นพวกซอสต่างๆที่เป็นซอสทำเครื่องดื่มอะค่ะแล้วก็จะมีไซรัป จริงๆเราหาข้อมูลมาหลายที่อยู่นะคะเราก็ต้องการเครื่องที่มันเป็นใช้งานที่ง่ายสะดวกพอเราไปเจอที่ UCK2 อะค่ะแล้วก็ไปเจอจริงๆเราประทับใจคือประทับใจเซลล์ที่ให้คำตอบเราที่เราอยากได้อย่างดีเลยแล้วก็อีกสำคัญคือวันนั้นนะคะเราได้ test กาแฟเราเจอบาริสต้าที่อาจจะทำกาแฟให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟเขาดีกาแฟเขาอร่อยเรารู้สึกว่าเราน่าจะเหมาะสมกับเราเพราะเราชอบกาแฟด้วย ตอนนี้ก็พูดจริงๆเราเปิดร้านมาประมาณ7 เดือนนะคะเรารู้สึกว่าเราโอเคกับเครื่องมากๆเราต้องการความเสถียรแล้วการทำงานง่ายเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องคนเรา control ไม่ได้แต่เราก็เลยใช้เครื่องในการช่วยคนซึ่งก็ตอบโจทย์มากคุณภาพช็อตแต่ละช็อตมาโอเคมากค่ะเวลาก็ดูง่ายน้องๆรู้สึกทำงานแล้ว happy ลูกค้า happy กับรสชาติของเราเราก็ถือว่า 80% 90% มาตรฐานเราได้ตามที่เราอยากได้เลยถ้าใครจะเปิดร้านกาแฟเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องนึงที่น่าสนใจนะคะ ใครนะคะแวะมาเที่ยวฉะเชิงเทรามาไหว้วัดหลวงพ่อโสธรนะคะมาเที่ยวตลาดน้ำบางค้ายังไงอย่าลืมแวะมา Bangkhla cafe นะคะร้านเราเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเพจ Bangkhla cafe ค่ะ